ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPUMe นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฝาง CPUMe วันนี้นะครับ ผมจะมาแกะกล่องรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นนี้นะครับ นั่นก็คือ CoolerMaster Universal Vertical Graphics Card Holder Kit Ver 2 หรือว่าตัวเวอร์ชันที่ 2 นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขออภัยมุมกล้องผมก่อนนะครับ เพราะว่าผมลืมเอาขาตั้งกล้องมาจากที่ทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องข้างในนะครับ ก็เป็นการอัปเกรดมาพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้กับตัวเวอร์ชันแรกนะครับ ในกล่องเปิดขึ้นมาก็จะเจอเป็นตัวคู่มือการติดตั้งนะครับ แล้วก็ไว้ดูเวลาเราติดตั้ง ก็จะมี ตัวนี้ก็เป็น riser card นะครับ เป็น PCIe 3.0 นะครับ ตัวนี้ก็มีการเสริมสแตนเลสตรงนี้ เพื่อให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีชุดน็อตมาให้นะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นตัว holder นะครับ ในกล่องก็หมดแล้วนะครับสำหรับในกล่องก็มีแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวเวอร์ชันแรกกันก่อนนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวเวอร์ชันแรกนะครับ เราจะเอาไปติดตั้งลงบนเคสคอมพิวเตอร์ของเรา เราต้องเอาเลื่อยนะครับ มาหั่นตัวยึดตรงสล็อตช่อง PCB ด้านหลังของเรานะครับ ออกเพื่อที่เราจะติดตั้ง ตัว holder เข้าไปนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเวอร์ชันที่ 2 ตัวนี้นะครับ เขาเคลมมาว่าสามารถติดตั้งได้ทุกเคสเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ เนื่องจากนะครับเขาได้มีการ แก้ไขในส่วนตรงนั้นออกไปแล้ว ก็คือเราไม่ต้องไปหั่นตัวที่ยึดด้านหลังออกแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถติดตั้งลงไปได้เลย โดยเขาแก้ ด้วยการที่เขาสามารถเลื่อนตรงยึดการ์ดจอออกมาได้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมจะลองไขให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยเราสามารถถอดแล้วก็สามารถเลื่อนได้ว่าเราอยากติด เราอยากให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เราอยากให้มันอยู่ที่ส่วนไหน แบบนี้ เนี่ยครับ เวลาเราเสียบสายเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีช่องว่างระหว่างตัวการ์ดจอกับตัวสายที่เราเสียบแล้วก็ตัวยึด ด้านหลังนะครับ คือเราไม่ต้องไปตัดอีกต่อไป ก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากตัดกลัวตัดแล้วมันจะเสีย มันจะไม่สวยอะไร ตัวนี้ก็แก้ปัญหาส่วนนั้นมาแล้วเรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบเข้าเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบตัว holder กันก่อนนะครับ ก็ฉีกเลย นี่นะครับ ตัว riser ของมัน ดูสวยงามและทนทานมากเลยนะครับ นี่ครับ โอเค วิธีประกอบนะครับ ก็ตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็ให้เราเอาตัวนี้ เสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่แบบนี้ แล้วก็ เอาน็อตของมันนะครับ ที่ให้มาก็ขันยึดติดได้เลย เป็นน็อตตัวเล็กนะครับ ขันก็ระวังด้วยครับ เดี๋ยวว่า แผ่นมันแตก โอเค นี่นะครับ ก็ยึดแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ เสียบเข้าเคสคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย นี่นะครับ ถ้าเป็นตัว เวอร์ชันแรกนะครับ หรือว่าตัวแรกเราก็ต้องตัดตัวนี้ออกนะครับ ก็คือเราต้องตัดออกให้หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัวเวอร์ชันที่2 เราไม่จำเป็นต้องตัดออกแล้วนะครับ ว่าให้เราเอา ที่ปิดตรงนี้ออกทุกตัวนะครับ นี่ครับ ต้องใส่ยังไงอ่ะ เราดึงนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ด้านในมันก็จะเป็นแน่นๆหน่อย ไม่เป็นไร นี่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ มานี้ ด้านหลังเนี่ยครับ นี่ครับทำเคสธรรมดาของเราให้กลายเป็น การ์ดจอแนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Holder Kit ตัวนี้เนี่ยครับด้านหลังเราไม่จำเป็นต้องตัดออกเลย นี่ครับ ผมต้องขออภัยมุมกล้องผมด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่มี ขาตั้งกล้องจริงๆผมใช้มือจับถ่ายมันก็เลยดูเป็นสั่นๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของตัว Razer Card กันดีกว่าครับว่าเราจะเล่นเกมปกติไหมมันจะวิ่งเต็มหรือเปล่าหรือว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตัวโปรแกรมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรม GPU Z นะครับนี่นะครับการ์ดจอที่ผมใช้ก็เป็น 1060 นะครับเป็นตัว6 กิก มาดูตรงส่วนของ PCIe นะครับก็วิ่งที่ 16x นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวการ์ด Razer ตัวนี้นะครับที่มาพร้อมกับตัวเวอร์2ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของการเล่นเกมนะครับว่ามันจะมี drop มีอะไรตรงไหนไหมนะครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถรีดประสิทธิภาพของการ์ดจอออกมาได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มี drop ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับการเล่นเกมก็ถือว่าผ่านนะครับในส่วนนี้ โอเคครับ ถ้าดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ